สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นก็จะมีนิทานชาดก ได้มาเล่าถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นั้นครูโจ้นให้ชื่อตอนว่า นิทานชาดกทศชาติบารมี ชาติที่สองตอน พระมหาชนก ครั้นเสวยพระชาติเป็นมหาชนกนั้น พระพุทธเจ้าของเรานั้นได้ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมีในขั้นสูงสุด นั่นก็คือทรงภาคเพียรว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรคราเดินเรือไปค้าขายแล้วก็เกิดเรืออับปางทั้ง ไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งได้เมื่อใด ในชาตินั้น พระองค์ทรงเกิดเป็นพระโอรส ของพระเจ้า อริฏฐชนกแห่งเมืองมิถิลา พระมารดานั้นไม่ปรากฏพระนาม พระบิดาสวรรคตตั้งแต่พระองค์อยู่ในพระครรภ์ เนื่องจากทำสงครามกับพระเจ้าโปนชนกผู้เป็นพระอนุชาแล้วก็ได้พ่ายแพ้ไปในสนามรบ ไกลเมืองมิถิลาออกไปได้320 โยชน์ หรือประมาณ 5,120 กิโลเมตร ก็มีเมืองชื่อว่ากาลจำปาตั้งอยู่ พระมารดานั้นก็ได้เสด็จลี้ภัยไปที่เมืองนั้น พราหมณ์ทิสาปาโมกก็ได้เดินทางมาพบกับพระนางที่ประทับอยู่ในศาลาริมทาง แล้วเกิดสงสารก็ได้รับนางไว้เป็นน้องสาวแล้วก็ได้พาไปประทับอยู่กับครอบครัวของตน ต่อมาไม่นานพระนางก็ ประสูติพระโอรสโดยเหตุที่ทรงหวนระลึกถึงความหลัง จึงเอาพระนาม ของพระเจ้าปู่มาตั้งให้พระโอรสว่า มหาชนก มหาชนกนั้นเมื่อได้เจริญวัย ขึ้นมา ก็ทรงมีพวกเด็กในหมู่บ้านนั้นเป็นเพื่อนเล่น แต่ถึงคราทะเลาะกันพวกเด็กจะเรียกพระองค์ว่าลูกกำพร้า พระมหาชนกนั้นก็ได้ทูลถามพระมารดาอยู่เนืองๆว่า เหตุใด ที่พวกเพื่อนๆเรียกพระองค์ว่าเป็นลูกกำพร้า พระมารดาไม่ยอมเปิดเผยความจริง ด้วยกลัวว่าพระโอรสจะมีปมด้อย พระมหาชนกนั้นก็ได้คิดหาอุบายจะให้พระมารดานั้น ตรัสเล่าความจริงให้ได้ ในวันหนึ่งนั้นหลังจากทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็กลับมาหาพระมารดาแล้วทูลขอเสวย น้ำนม เมื่อพระมารดาอนุญาตพระมหาชนกก็กัดเต้านมของพระมารดาเอาไว้แน่นเลย พร้อมทั้งขอให้พระมารดานั้นตรัสเล่าความจริงเกี่ยวกับพระบิดาให้ฟัง พระมารดานั้นเห็นสุดจะหลีกเลี่ยงได้ จึงจำต้องตรัสเล่าความจริงให้แก่มหาชนกกุมารทราบ ครั้นทรงทราบความจริงแล้วนับตั้งแต่นั้นมามีใครเรียกพระองค์ว่าเป็นลูกกำพร้าก็จะไม่ทรงกริ้วโกรธหรือตอบโต้แต่ประการใด ประการเดียวที่ทรงคิดก็คือการเดินทางกลับไปแก้แค้นให้กับพระบิดา ด้วยเหตุนั้นพระมหาชนกจึงตั้งพระทัยที่จะศึกษาศิลปวิทยาต่างๆ ที่เกื้อกูลต่องานของพระองค์ในภายภาคหน้าอย่างครบถ้วน พระองค์ศึกษาจนเจนจบศิลปวิทยาต่างๆเมื่อมีพระชนได้เพียง16 ปี ในวันหนึ่งนั้นพระมหาชนกตัดสินพระทัยว่า จะเดินทางไปเมืองมิถิลาเพื่อแก้แค้นแทนพระบิดาให้จงได้ แต่การเดินทางไปในเมืองมิถิลานั้น ได้โดยเร็วก็มีอยู่เพียงทางเดียวนั้น ก็คือเดินทางโดยเรือสำเภาทะเล พระองค์ทรงคิดถึงการค้าขายซึ่งจะช่วยให้มีทุนทรัพย์พอรวบรวมคนและซื้อหาอาวุธไว้ใช้งานได้ พระมหาชนกทรงนำความคิดนี้ไปปรึกษากับพระมารดา เบื้องแรกนั้นก็ถูกทัดทานคัดค้านเอาไว้ แต่เมื่อเห็นถึงความตั้งพระทัยจริงของพระโอรส พระมารดาก็ไม่ขัดขวางและยังได้ประทานทุนทรัพย์สำหรับการค้าขายให้กับพระกุมารอีกด้วย ครั้นได้ทุนทรัพย์จากพระมารดาแล้วพระมหาชนกก็ได้จัดซื้อสินค้า ลงบรรทุกเรือเพื่อที่จะออกทะเลไปกับพ่อค้าเรือคนอื่นๆ ประมาณเรือ700 ลำ วันที่มหาชนกออกเรือนั้น ที่เมืองมิถิลาก็เกิดเหตุการณ์เศร้านั้นก็คือ พระเจ้าโปนชนก ประชวรหนักขนาดไม่สามารถที่จะลุกจากพระแท่นบรรทมได้ ขบวนเรือสินค้าจากเมืองกาลจำปาก็ได้แล่นออกจากท่าได้เพียง3 วันเท่านั้น ก็ได้พบกับลมพายุร้าย พัดกระหน่ำจนกระดานเรือนั้นแตก น้ำนั้นไหลทะลักเข้าท้องเรือ เหลือความสามารถที่พ่อค้าจะแก้ไขได้ พ่อค้าต่างๆตกใจกลัวตายก็พากันร้องไห้คร่ำครวญ หรือพวกที่ได้สติก็พากันบนบานศาลกล่าวต่อเทวดาฟ้าดินทั้งหลายเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือตนเอง ด้านฝ่ายมหาชนกกุมาร มิได้ตกใจพระทัยไปตามคนอื่นๆทรงตั้งสติไว้มั่น เตรียมการที่จะว่ายน้ำข้ามทะเลไว้เป็นอย่างดี นั่นคือขณะที่เรือกำลังจะอับปางนั้น พระองค์ทรงคลุกน้ำตาลกรวดกับเนยใส เสวยจนอิ่ม แล้วเอาผ้าเนื้อเกลี้ยงมา2 ผืน ชุบน้ำมันให้เปียกชุ่ม แล้วทรงนุ่ง ผ้าผืนหนึ่ง ทรงขาดบั้นเอวผืนหนึ่ง เวลาที่เรือจมน้ำก็ปีนป่ายขึ้นบนเสากระโดงเรือ ครั้นทรงกำหนดทิศทางของเมืองมิถิลาได้แล้วนั้น ก็ได้กระโดดจากเสากระโดงเรือไปตกไกลจากที่เรืออับปาง ทำให้พระองค์นั้นรอดพ้นจากปากฉลามร้าย ขณะที่พ่อค้าคนอื่นๆนั้นก็ต่างจมน้ำตาย หรือไม่ก็ถูกฉลามร้ายสัตว์ทะเลนั้นกัดกิน วันที่พระมหาชนกนั้นเรืออับปางลงที่เมืองมิถิลา พระเจ้าโปนชนกก็ได้เสด็จสวรรคต พระมหาชนกทรงว่ายน้ำไปตามคลื่นโดยทรงหวังว่าไม่ช้าก็คงจะถึงฝั่ง พระมหาชนกนั้นก็ทรงว่ายน้ำ อยู่ในกลางทะเลนั้นได้ถึง7 วัน 7 คืน วันอุโบสถก็มาถึงพอดี พระองค์จึงทรงบ้วนพระโอษฐ์ด้วยน้ำเค็ม แล้วทรงสมาทานอุโบสถศีล ในวันนั้นเอง นางมณีเมขลาเทพธิดาผู้ตรวจทะเลก็ได้เหาะมาตรวจดูว่า จะมีเหตุการณ์อันใดได้เกิดขึ้นบ้าง นางได้พบกับพระมหาชนกที่กำลังว่ายน้ำอยู่ ก็จึงได้ตรัสถามพระมหาชนกว่า จุดมุ่งหมายที่ทำเช่นนั้น พระมหาชนกทรงแงนขึ้นทอดพระเนตรบนอากาศ ก็เห็นนางมณีเมขลาแล้วจึงตรัสตอบไปว่า ที่เรานั้นว่ายน้ำอยู่เช่นนี้ก็เพราะเชื่อมั่นว่าความพยายามจะไม่ทำให้ไร้ผล มหาชนกได้เล่าความจริงทั้งมวลให้นางมณีเมขลาฟัง นางมณีเมขลานั้นก็สงสารจึงลงมาช้อนพระมหาชนก ขึ้นอุ้มไว้แนบ อกคล้ายมารดาอุ้มบุตร แล้วรีบรุดเหาะไปกลางเมืองมิถิลานคร พระมหาชนกนั้นเหนื่อยอ่อนมาถึง7 วัน 7 คืน ดังนั้นจึงม่อยหลับไป ฝ่ายนางมณีเมขลานั้นครั้นเหาะไปถึงอุทยานหลวงในเมืองมิถิลาแล้ว ก็วางพระชนกลงบนแท่นพระศิลาอาสน์ มอบหมายให้เทวดาที่นั่น ปกปักรักษาและดูแล แล้วตนเองก็ได้เหาะกลับวิมานไป พระเจ้าโปนชนกมีพระธิดาองค์หนึ่งซึ่งมีพระนามว่าสีวลี เจ้าหญิงพระองค์นี้มีรูปโฉมอันงดงาม ชายใดได้เป็นพระสวามีพระนาง ชายนั้นก็จะได้เป็นกษัตริย์ครองราชสมบัติต่อจากพระเจ้าโปนชนก แต่ชายที่จะได้เป็นพระสวามีของนางนั้นต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ นั่นก็คือทำให้เจ้าหญิงนั้นโปรดปราน หรือรู้จักหัวนอนแท่นบัลลังก์สี่เหลี่ยม หรือสามารถยกธนูที่หนักขนาดคน 1,000 คนจึงยกขึ้นได้ หรือสามารถชี้ขุมทรัพย์ใหญ่16 แห่งได้ หลังจากพระเจ้าโปนชนกเสด็จสวรรคตแล้ว เหล่าอมาตย์ประกาศหาชายที่สามารถทำให้เจ้าหญิงนั้นโปรดปราน ก็ไม่มีชายใดเลยที่จะสามารถทำได้ จากนั้นจึงได้ประกาศหาชายที่สามารถยกธนู ชายที่รู้จักหัวนอนแห่งแท่นบัลลังก์ทั้งสี่ และชายที่สามารถที่จะชี้ขุมทรัพย์ใหญ่ทั้ง16 แห่งได้ แต่ก็มิมีชายใดเลยที่ทำตามเงื่อนไขได้เลย ดังนั้นเมืองมิถิลาจึงยังว่างกษัตริย์อยู่ ในบรรดาราชปุโรหิตก็เห็นว่าการจะปล่อยให้บ้านเมืองว่างกษัตริย์เช่นนี้ก็มิเป็นการสมควร จึงประชุมกันลงความเห็นว่าควรจะเสี่ยงรถหาคู่ให้เจ้าหญิง ครั้นตกลงกันได้ดังนี้ก็จึงตกแต่งรถสีขาวจนกระทั่งงามสับ บนรถนั้นก็ประดิษฐานเบญจางเบญจราชกกุฏภัณฑ์ จัดหาม้าอัสดรสีขาว4 ตัว มัดเทียมแล้วก็ปล่อยไปโดยกำหนดไว้ว่า หากรถนี้ไปหยุดอยู่ตรงชายใดชายนั้นคือผู้ที่จะสามารถมาเป็นกษัตริย์ได้ ฝ่ายราชรถวิ่งประทักษิณพระราชวัง3 รอบ แล้วก็วิ่งไปตามทางใหญ่ออกประตูเมืองด้านทิศตะวันออกแล้วก็ได้วิ่งบ่ายหน้าไปทางพระอุทยาน ครั้นราชรถวิ่งเข้าไปในพระอุทยานประทักษิณาพระแท่นที่พระมหาชนกนั้น ทรงพระบรรทมอยู่แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น จากนั้นปุโรหิตก็สั่งให้ประโคมดนตรีดังลั่น พระมหาชนกทรงฟื้นตื่นจากพระบรรทม เปิดพระพักตร์ทอดพระเนตรก็เห็นคนเป็นจำนวนมาก มาลายล้อมพระองค์เอาไว้ ก็ทรงทราบว่า ตำแหน่งกษัตริย์ตกมาถึงพระองค์แล้วจึงเสด็จลุกขึ้น ครั้นแล้วปุโรหิตพร้อมด้วยมหาชนก็พร้อมกันอภิเษกพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งเมืองมิถิลาพระนามว่า พระเจ้ามหาชนกมานับแต่นั้น จากนั้นจึงทูลเชิญขึ้นประทับรถพระที่นั่งเข้าสู่พระราชวัง แล้วก็ทูลเชิญขึ้นประทับบนมหาปราสาท หลังจากเสด็จทอดพระเนตรปราสาทราชวังตามพระอัธยาศัยแล้วนั้น พระมหาชนกก็ได้เสด็จไปยังพระตำหนักของพระนางศรีวลี ทันทีที่ทอดพระเนตรเห็นพระนางศรีวลีนั้นก็ทรงโปรดปรานถวายบังคมแล้วยื่นพระหัตถ์ให้จับ พระเจ้ามหาชนกทรงเกี่ยวพระหัตถ์พระนางขึ้น ประทับบนราชบัลลังก์ท่ามกลางหมู่อำมาตย์แวดล้อม พระเจ้ามหาชนกได้ตรัสถามถึงเรื่องราวที่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ก่อนตรัสสั่งไว้ ปุโรหิตกราบทูลว่าตรัสสั่งไว้ว่าให้ยกราชสมบัติให้แก่ผู้ทำให้นางศรีวลีนั้นโปรดปราน หรือไม่ก็ยกให้แก่ผู้ที่รู้จักทิศทางหัวนอนของบัลลังก์สี่เหลี่ยม หรือยกให้แก่ผู้ที่รู้จักขุมทรัพย์ทั้ง16แห่ง หรือยกให้แก่ผู้ที่สามารถยกคันธนูหนักขนาด 101,000 คนยกได้ พระเจ้ามหาชนกทรงทำตามเงื่อนไขที่วางไว้ได้หมดสิ้น บรรดาข้าราชบริพารและพวกชาวเมืองต่างๆนั้นก็พากันแส่ซ้องและสรรเสริญ พระเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ พระนางศรีวลีเองก็ปราบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมากในพระสวามีเป็นที่สุด พระมหาชนกนั้นเสวยสุขอยู่ในราชสมบัติได้ระยะเวลาหนึ่ง ก็หวนระลึกถึงพระมารดาและพราหมณ์ทิศาปาโมกข์ที่เมืองกาลจำปา ในวันหนึ่งนั้นจึงส่งอำมาตย์ให้เดินทางไปรับบุคคลทั้งสองมาอยู่ด้วยที่เมืองมิถิลานี้ เสด็จแม่ พระองค์กราบทูลพระมารดา บัดนี้ลูกทำงานสำเร็จแล้ว ลูกนั้นได้สมบัติของเสด็จพ่อที่ถูกพระเจ้าอายื้อแย่งกลับคืนมาได้แล้ว ขอให้เสด็จแม่ประทับอยู่ให้สำราญพระทัยเถิด พระมารดาทรงมองดูพระโอรสด้วยพระทัยอันปลื้มปิติเป็นยิ่งนัก ทรงโอบกอดพระโอรสอย่างมีความสุข พร้อมทั้งประทานพระโอวาทขอให้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม พระมหาชนกก็ปฏิบัติตามที่พระมารดาทรงสั่งสอน ทรงให้สร้างโรงทาน6แห่ง คือที่ประตูเมือง4แห่ง กลางเมือง1แห่ง และที่ประตูพระราชวัง1แห่ง ทรงตั้งพระทัยที่จะทำนุบำรุงบ้านเมือง เพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาราษฎร นอกจากนั้นยังได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารในพระราชวังเป็นนิจ ฝ่ายพราหมณ์ทิสาปาโมกนั้นหลังจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่ที่เมืองมิถิลา ก็ได้ความสุข ความสบายทุกประการ พระเจ้ามหาชนกมีพระโอรสพระองค์หนึ่งพระนามว่า ทีคาบุ พระองค์ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งพระราชอุปราช และทรงมอบหมายให้ว่าราชการสำคัญแทนพระองค์อยู่เป็นเนืองๆในวันหนึ่งนั้น พระเจ้ามหาชนกก็ได้เสด็จไปยังพระราชอุทยาน ทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วง2ต้น ต้นหนึ่งนั้นก็มีดอกดก ส่วนอีกต้นหนึ่งนั้นมีแต่ใบเขียวชอุ่มแต่ไม่มีผล ต้นที่มีผลดก ดอกดกนั้นคนก็จะมาเก็บกินแล้วก็ทำกิ่งหักเสียหาย ส่วนต้นที่ไม่มีผลก็จะไม่ได้รับอันตรายใดๆ กิ่งใบยังเขียวชอุ่มอยู่เหมือนเดิม จากนั้นพระองค์ทรงคิดเปรียบเทียบ ระหว่างความเป็นกษัตริย์กับการออกผนวด ความเป็นกษัตริย์เปรียบเสมือนต้นมะม่วงที่มีผลดกออกดอกออกผลเป็นจำนวนมาก ส่วนการออกบวชก็เปรียบเหมือนต้นมะม่วงที่ไม่มีผลใดๆ ครั้นคิดเปรียบเทียบอย่างนี้แล้ว พระเจ้ามหาชนกก็น้อมพระทัยไปในการออกบวช ดังนั้นหลังจากเสด็จกลับเข้าสู่พระนคร และได้มอบหมายราชกิจให้พระโอรสและอำมาตย์นั้น ช่วยกันดูแล แล้วก็ได้ขึ้นประทับบนปราสาทบำเพ็ญสมณธรรม โดยรับสั่งมิให้ผู้ใดเข้าไป นอกจากผู้นำเครื่องเสวยไปถวายเท่านั้น ขณะที่พระองค์นั้นได้ประทับอยู่ในปราสาทตามลำพังนั้น พระมหาชนกทรงนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ละคลายกิเลสได้แล้ว อยู่ที่ไหนหนอ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่านเหล่านั้น ใครหนอจักพาเราไปหาท่านเหล่านั้นได้4 เดือนผ่านพ้นไป พระทัยของพระเจ้ามหาชนกก็ยิ่งน้อมหนักไปในทางบรรพชา อุปสมบท ในการบวชมากยิ่งขึ้น พระองค์มองเห็นพระราชวังเหมือนโลกันนรก เห็นความสนุกสนานในพระราชวัง เหมือนการเล่นกล ครั้นแล้วก็ทรงตั้งคำถามกับพระองค์เองว่า เมื่อไรหนอเราจักได้โอกาสสละเมืองมิถิลานี้ เมื่อไรหนอเราจักได้โอกาสสละพระราชวัง เมื่อไรหนอเราจึงจักได้โอกาสสละพระตำหนัก เมื่อไรหนอเราจึงจักได้โอกาสครองผ้ากาสาวพัก เมื่อไรหนอเราจึงจักได้อุ้มบาตรเที่ยวบิณฑบาต เมื่อไรหนอเราจึงจักได้โอกาสอยู่ป่าแต่เพียงลำพัง จากนั้นไม่นานก็ทรงรับสั่งเป็นการลับให้อำมาตย์ผู้หนึ่งนั้นจัดหาซื้อผ้ากาสาวพัสและบาตรดินมาถวายพระองค์ เพราะทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่าจะเสด็จออกบวชให้จงได้ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้ามหาชนกนั้นก็ได้ทรงตัดสินพระทัยออกบวชเป็นที่แน่แล้ว จึงรับสั่งให้เจ้าพนักงานภูษามาลา เข้าเฝ้าเพื่อปรงพระเกศา และพระมัสสุแล้วทรงห่มผ้ากาสาวพัส แล้วก็คล้องบาตรเดินเสด็จเดินไป เดินมาอยู่บนปราสาทพร้อมกับเปล่งอุทานว่า การบวชเป็นความสุข หลังจากบวชแล้วหลายวัน พระองค์ก็ตัดสินพระทัยเสด็จออกจากปราสาทไปอยู่ในป่า ขณะเสด็จลงจากปราสาทนั้นในตอนรุ่งเช้าได้พบกับพระนางศรีวลีพร้อมด้วยนางสนม แต่ไม่มีใครที่จะจำพระองค์ได้ พระนางศรีวลีเสด็จพร้อมนางสนมเข้าไปในห้องที่ประทับ ครั้นทอดพระเนตรเห็นพระเกศาและเครื่องทรงนั้นได้กองอยู่ที่พื้น ก็ทราบได้ทันทีว่านักบวชที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ต้องเป็นพระสวามีของพระนางแน่นอน จึงชวนกันติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนกระทั่งตามทัน แล้วได้ทูลวิงวอนให้เสด็จกลับมา แต่พระเจ้ามหาชนกนั้นหาได้ฟังความไม่ ยังคงเสด็จมุ่งหน้าต่อไปไกลจากเมืองมิถิลา ฝ่ายพวกชาวเมืองเมื่อได้ทรงทราบว่าพระเจ้าแผ่นดินของตนเองนั้น ได้เสด็จออกบรรพชาแล้วต่างก็เสียใจพากันตามเสด็จเพื่อกราบทูลให้เสด็จกลับมาที่พระราชวังเช่นเดิม แต่ก็ไม่สำเร็จ ครั้นเห็นว่าไม่สามารถอ้อนวอนให้พระสวามีนั้นเสด็จกลับมาได้ พระนางจึงออกอุบายให้เจ้าหน้าที่เผาโรงเรือนต่างๆที่เก่าชำรุดบ้าง ออกอุบายให้เจ้าหน้าที่ทำเป็นโจรบุกปล้นชาวเมืองให้แตกตื่นด้วยความหวาดกลัวบ้าง แล้วพระนางก็ทรงไปกราบทูล พระสวามีให้เห็นว่าบ้านเมืองเมื่อขาดพระองค์เสียแล้วก็จะเกิดภัยพิบัติต่างๆนานา พระเจ้ามหาชนกนั้นทรงทราบดีว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอุบายของพระมเหสีที่ต้องการให้พระองค์นั้นเสด็จกลับ พระองค์จึงไม่ได้ใส่พระทัยยังคงเสด็จมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ฝ่ายพระนางศรีวลีนั้น และนางสนมและพวกชาวเมืองก็หาได้ย่อท้อ ไม่ยังคงตามเสด็จไปอย่างกระชั้นชิด พระเจ้ามหาชนก ทำรอยขีดบนแผ่นดินแล้วประกาศห้ามมิให้ใครนั้นล่วงล้ำขีดนี้มาได้ มิฉะนั้นแล้วจะถือเป็นความผิดฉกรรจ์ ก็ไม่มีใครกล้าล่วงละเมิดพระอาญาสิทธิ์ได้ พระนางศรีวลีเองก็เสียพระทัยหนักถึงขั้นล้มลงเกลือกกลิ้งบนรอยขีดนั้น พวกชาวเมืองเห็นว่ารอยขีดเลอะเลือนแล้วจึงพากันล่วงล้ำตามเสด็จต่อไป ขณะที่พระเจ้ามหาชนกนั้นประทับพักผ่อนพระอริยาบถอยู่ระหว่างทางนั้น นารทดาบส กับมิคชินดาบส ได้มาเฝ้า ดาบสทั้งสองอยู่ที่ป่าหิมพานต์เห็นด้วยตาทิพย์ว่า พระมหาชนกกำลังเสด็จออกบรรพชา และก็มีพระมเหสีนางสนมพร้อมด้วยชาวเมืองติดตามให้เสด็จกลับไปครองราชสมบัติ ก็เกรงว่าพระมหาชนกจะใจอ่อน จึงมาเฝ้าเพื่อให้กำลังใจ ขอพระองค์ทรงยินดีในการออกบวชเถิดอย่าได้ท้อพระทัย ขอพระองค์จงทรงบำเพ็ญศีลและกสิณเพื่อให้เกิดฌานเถิด ขอพระองค์จงมั่นคงในความอดทนระงับกิเลสให้ได้เถิด นารทดาบสกราบทูลแล้วก็ลากลับไป ฝ่ายมิคชินดาบสก็มาภายหลังก็ได้กราบทูลว่า ขอพระองค์อย่าได้ ทรงประมาท แล้วก็ลากลับไปเช่นเดียวกัน พระเจ้ามหาชนกได้ฟังโอวาทของดาบสทั้งสองนั้นแล้ว ก็เกิดพระวิริยะอุตสาหะ ข่มพระทัยมิให้หวั่นไหว และยึดมั่นในเพศบรรพชาต่อไป โดยบอกตัดขาดจากพระนางสีวลี เป็นเหตุให้พระนางเสียพระทัยสิ้นสติล้มลงณที่นั้น ชาดกเรื่องนี้ก็ได้ให้คติธรรมคำสอนไว้ว่า ความภาคเพียรนำไปสู่ความสำเร็จได้ ก็ต้องภาคเพียร ที่ประกอบด้วยความรัก ความเข้าใจ และความมุ่งมั่นต่อการงานที่ทำอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องราว ของนิทานชาดกทศชาติ ใน ชาติที่สอง นั่นก็คือตอนพระมหาชนกนะครับ สำหรับในวันนี้นั้น หากครูโจ้นนั้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ก็ขอท่านผู้ฟังทั้งหลาย โปรดอภัยให้กับครูโจ้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ